မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ สวัสดีครับนักเรียน คาบนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการประสมพยัญชนะกับสระโอนาสิกนะครับ สระโอนาสิกจะมีทั้งหมด 3 รูป นี่นะ ทีนี้สระโอนาสิกในภาษาพม่าเนี่ย มันจะเกิดจากการรวมรูป ฟังให้ดีนะครับ เกิดจากการรวมรูปของสระอุ ที่อยู่ใต้พยัญชนะ แล้วก็ตามด้วยตัวนอหนูการันต์ นี่คือตัวนะนะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายการันต์ข้างบน อันนี้แหละก็กลายเป็นสระโอนาสิกแล้วนะครับ นี่คือรูปแรก ต่อไปรูปที่ 2 ก็คือมีสระอุอยู่ข้างใต้พยัญชนะ แล้วก็ตามด้วยตัวมอม้าการันต์นะครับ นี่คือตัวมะเนาะ แล้วก็มีเครื่องหมายการันต์ข้างบน นี่ก็เป็นรูปที่ 2 ของสระโอนาสิกนะครับ ต่อไปรูปที่ 3 ก็คือมีสระอุอยู่ข้างใต้พยัญชนะ แล้วก็มีจุดเล็กๆ ข้างบนนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าต้องเป็นจุดเล็กๆ ไม่เป็นวงกลมใหญ่นะครับ ต้องเป็นจุดเล็กๆ ข้างบน ถ้าเป็นวงกลมใหญ่เนี่ยมันจะไปซ้ำกับสระอิ ซึ่งเป็นคนละตัวกันนะครับ ต้องเป็นจุดวงเล็กๆ ข้างบนนะครับ แล้วก็มีสระอุข้างล่างแบบนี้ก็กลายเป็นสระโอนาสิกนะครับ อ่ะ การประสมพยัญชนะกับสระนาสิกจะต้องผันเสียงวรรณยุกต์ไปพร้อมกัน โดยสระนาสิกจะสามารถผันได้ 3 เสียงเหมือนกับสระพื้นฐาน คือมีเสียงวรรณยุกต์โท เอก แล้วก็สามัญนะครับ สระโอนาสิกเสียงวรรณยุกต์เอกมี 3 รูป รูปแรกก็คือประกอบไปด้วยสระอุ แล้วก็มีนอหนูการันต์นะครับ ถ้ามีพยัญชนะที่ยกมาผสมพยัญชนะจะอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปรูปที่ 2 มีสระอุใต้พยัญชนะ แล้วก็ใช้ตัวมอม้าการันต์นะครับ ถ้ามีพยัญชนะยกมาผสมพยัญชนะจะอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปรูปที่ 3 มีสระอุอยู่ใต้พยัญชนะ แล้วก็มีจุดเล็กๆ ข้างบนนะครับ พยัญชนะจะอยู่ตรงนี้ ยกตัวอย่างพยัญชนะที่ยกมาผสมก็คือตัวออ่าง ก็คืออะนะครับ ก็จะใส่ในตำแหน่งนี้ สังเกตนะ ทั้ง 3 รูปนี้จะใช้ตัวเดียวกันคือตัวอะนะครับ พยัญชนะที่ยกมาผสมคือตัวอะ พอผสมแล้วจะให้เสียงวรรณยุกต์เอกก็คือเป็นเสียงต่ำนะครับ อะ โอง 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 นะครับนี่คือสระโอนาสิกเสียงวรรณยุกต์เอก ต่อไปเสียงวรรณยุกต์โทนะครับ เราก็จะเติมจุด เล็กๆสังเกตนะจุดเล็กๆข้างใต้ นะครับอย่างรูปแรกก็จะเติมจุดเล็กๆใต้นอหนูนะเฉียงมาทางขวานิดนึงนะครับ อย่างรูปที่2ก็จะ เขียนจุดเล็กๆใต้ตัวมอม้า นะครับ รูปที่3ก็จะมีจุดเล็กๆนะครับอยู่ข้างใต้เฉียงไว้ทางขวาของสระอุข้างล่างนิดนึง นะครับ ยกตัวอย่างพยัญชนะออ่าง ก็จะอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ นะครับทั้ง3รูปเหมือนกัน เท่ากับเสียงวรรณยุกต์โทนะครับอะอง โอง อะองโอง โอง นะครับนี่คือเสียง โทนะครับสระโอนาสิกเสียงวรรณยุกต์โท ต่อไปเสียงวรรณยุกต์สามัญนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นเติม2จุดเล็กๆข้างหลัง สังเกตเห็นนะมี2จุดเล็กๆข้างหลัง ยกตัวอย่างพยัญชนะออ่างก็คือตัวอะจะอยู่ในตำแหน่งนี้ นะครับทั้ง3รูปนี้ใช้ตัวออ่างเหมือนกันแต่อยู่ในตำแหน่งนี้ นะครับอะโองโอง โอง นะครับนี่คือเสียงวรรณยุกต์สามัญนะครับผสมกับสระโอนาสิก เวลาผันเสียง จะเริ่มจากเสียงโทก่อนนะครับอง โอง โอง อีกครั้งหนึ่งนะครับ อง สังเกต เติมจุดใต้ ตรงนี้นะครับอง โอง ไม่มีจุดอะไร นะครับ โอง มี2จุดข้างหลังเป็นเสียงวรรณยุกต์สามัญนะครับ ข้างบนคือการฝึกผันเสียง นะครับ องโองโอง องโองโอง นะเสียงโท เสียงเอกแล้วก็เสียง สามัญ ดูคำศัพท์นะครับตัวนี้ก็คือตัว กะ ก็คือเสียงกอไก่ นะครับประสมกับสระโอนาสิกเสียงวรรณยุกต์เอกก็คือเป็นเสียงต่ำนะครับ กะโองโกง กะโองโกง โกงแปลว่า หมด นะครับหมดสิ้นอย่างนี้ เขียนเป็นอักษรไทยก็คือสระโอกอไก่ไม้เอกงองูนะครับโกงแปลว่า หมด อ่ะต่อไป ข้างบนก็ฝึกผันเสียงเหมือนเดิมนะครับองโองโอง มาดูคำศัพท์ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือตัว ค่า นะครับ ตัวค่า นะค่าเควใช่ไหมครับ ก็คือเสียงคอหรือขอ ประสมกับสระโอนาสิก เสียงวรรณยุกต์เอก ก็คือเสียงต่ำนะครับค่าโอง โคง ค่าโองโคง โคงแปลว่า กระโดด นะครับเขียนเป็นอักษรไทยก็คือสระโอขอไข่ไม้เอกงองูโคงแปลว่า กระโดด อ่ะต่อไป ฝึกผันเสียงเหมือนเดิมข้างบนองโองโองนะครับอันนี้คือเป็นอีกรูปหนึ่งเป็นรูปที่3ของสระโอนาสิกใช่ไหมครับ ฮะ ก็คือมีสระอุแล้วก็มีจุดเล็กๆข้างบน นะครับ มาดูคำศัพท์ตรงนี้ ตัวนี้ก็คือตัว งะเสียงงองูนะครับประสมกับสระโอนาสิกเสียงวรรณยุกต์เอก งะโองงง งะโองงง งงแปลว่าอม นะครับ ทีนี้เขียนเป็นอักษรไทยก็คือ สระโอหอหีบงองูไม้เอกงองู งงต้องใช้หอนำนะครับ สระโอหอหีบงองูไม้เอกงองูงง งงแปลว่าอม อ่ะคำต่อไป ฝึกผันเสียงเหมือนเดิมองโองโอง อ่ะทีนี้มาดูคำศัพท์ ตัวนี้ก็คือตัว ผ้า นะครับเสียงพอหรือผอ ผสมกับ สระโอนาสิกเสียงวรรณยุกต์เอกเป็นเสียงต่ำ นะครับผ้าโองโพง โพง แปลว่าฝุ่น นะครับฝุ่นผงแบบนี้พม่าเรียกว่าโพง เขียนเป็นอักษรไทยก็คือสระโอ ผอพึ่งไม้เอกงองูโพง แปลว่าฝุ่น นะครับ อ่ะต่อไป ฝึกผันเสียงเหมือนเดิมองโองโอง อ่ะดูคำศัพท์ ตัวนี้ก็คือตัว ยะก็คือเสียงยอยักษ์นะครับผสมกับ สระโอนาสิก สังเกต ไม่มีจุด2จุดข้างหลังแสดงว่าไม่ใช่เสียงวรรณยุกต์สามัญไม่มีจุดใต้ตรงนี้แสดงว่าไม่ใช่เสียงวรรณยุกต์โทเพราะฉะนั้นก็เป็นเสียงวรรณยุกต์เอก ก็คือเสียงต่ำ นะครับ ยะโองโยง ยะโองโยงโยงแปลว่า กระต่าย เขียนเป็นอักษรไทยก็คือสระโอหอหีบยอยักษ์ไม้เอกงองู โยง แปลว่า กระต่าย อ่ะต่อไป องโองโอง องโองโอง อันนี้คือหลักการฝึกผันเสียงนะครับ อ่ะมาดูคำศัพท์ ตัวนี้ก็คือตัว พะ ก็คือเสียงพอหรือผอ นะครับประสมกับ สระโอนาสิก สังเกตว่ามี2จุดข้างหลังแสดงว่าเป็นเสียงวรรณยุกต์สามัญ พะโองโพง พะโองโพง โพงแปลว่า โทรศัพท์ นะครับโพง แปลว่าโทรศัพท์ เขียนเป็นอักษรไทยก็คือสระโอพอพานงองู โพง นะครับจริงๆมาจากภาษาอังกฤษนะก็คือโฟน นะครับก็คือหมายถึงโทรศัพท์นั่นเอง อ่ะต่อไป ฝึกผันเสียงเหมือนเดิมองโองโองนะครับอันนี้คือเป็นรูปที่3ของสระโอนาสิก นะครับ อ่ะมาดูคำศัพท์ตรงนี้นะครับ อันนี้คือตัว งะ นะครับตัวงะก็คือเสียงงองู ประสมกับสระโอนาสิก สังเกตว่ามี2จุดเล็กๆข้างหลังแสดงว่าเป็นเสียงวรรณยุกต์สามัญนะครับ งะ โอง งง งะโองงง งงแปลว่า นกกระทา เขียนเป็นอักษรไทยก็คือสระโององูงองู งงแปลว่านกกระทา อ่ะข้างบนฝึกผันเสียงเหมือนเดิมองโอง โอง อ่ะมาดูคำศัพท์ ตัวนี้ก็คือตัว ตะ ก็คือเสียงต่อเต่าใช่ไหมครับประสมกับสระโอนาสิก เสียงวรรณยุกต์สามัญเพราะว่ามี2จุด ข้างหลัง ตะโอง โตง โตง แปลว่า3นะครับจำนวน3เนี่ยพม่าเรียกว่า โตง นะครับเขียนเป็นอักษรไทยก็คือสระโอตอเต่างองูโตงแปลว่า3 อ่ะ คำต่อไปนะครับ ข้างบนฝึกผันเสียงเหมือนเดิม องโองโอง อ่ะดูคำศัพท์ ตัวนี้ เราคุ้นเคยเลยเพราะว่าคือตัวออ่างก็คือตัวอะนะครับผสมกับสระโอนาสิกเสียงวรรณยุกต์สามัญเพราะว่ามี2จุดเล็กๆข้างหลัง อะโอง โอง โองแปลว่ามะพร้าวนะครับเขียนเป็นอักษรไทยก็คือสระโอออ่างงองูโองแปลว่ามะพร้าว อ่ะต่อไป ข้างบนฝึกผันเสียงนะครับองโองโอง อ่ะมาดูคำศัพท์ ตัวนี้ ปกติคือตัวยะเสียงยอยักษ์ใช่ไหมครับแต่ในที่นี้ ตัวยะมีเครื่องหมายหัตโทข้างหน้า ก็คือจะเปลี่ยนเสียงไปกลายเป็นเสียงตัว ชะก็คือเสียงชอช้างนะครับเสียงชอหรือฉอ ผสมกับ สระโอนาสิก เสียงวรรณยุกต์สามัญเนื่องจากมี2จุดเล็กๆข้างหลัง นะครับชะโองโชง ชะโองโชง โชงแปลว่าพ่ายแพ้นะครับเขียนเป็นอักษรไทยก็คือสระโอชอช้างงองูโชง แปลว่าพ่ายแพ้นะครับ อ่ะต่อไป คำสุดท้ายนะครับ อย่าลืมฝึกผันเสียงข้างบนนะครับองโองโอง อ่ะมาดูคำศัพท์ตรงนี้ ตัวนี้ก็คือตัว ป้า ก็คือเสียง ปอปลา นะครับ เนื่องจากมีการควบ ด้านหน้านักเรียนสังเกตเห็นนะ ปอปลาและมีควบด้านหน้าก็คือควบเสียงตัว ยอยักษ์ นะครับเป็นการควบกล้ำ ปอ เสียงปอปลาควบกับเสียงยอนะครับปอกับยอควบกัน ปะกับยะควบกันคือออกเสียงว่า เปีย นะครับเปีย นะผสมกับสระโอนาสิก สังเกตมี2จุดข้างหลังแสดงว่าเป็นเสียงวรรณยุกต์ สามัญ เปีย โองเปียง เปีย โอง เปียง เปียงแปลว่า ยิ้ม นะครับเปียงแปลว่ายิ้ม ทีนี้เวลาเขียนเป็นอักษรไทยนะครับเนื่องจากเป็นตัวควบกล้ำปอกับยอใช่ไหมเวลาเขียนเป็นอักษรไทยก็คือต้องเอาปอปลาขึ้นต้น สระโอ ยอยักษ์แล้วก็งองู นะครับปอปลาสระโอ ยอยักษ์ งองู เปียง นะครับเปียงแปลว่า ยิ้ม อ่ะทีนี้ เรื่องการประสมพยัญชนะกับสระโอนาสิก ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ให้นักเรียน ทบทวนและ จด คำศัพท์ คำอ่านคำแปล ลงสมุดให้เรียบร้อย พร้อมกับทบทวนบ่อยๆนะครับ เพราะตอนนี้ก็ใกล้ที่จะสอบปลายภาคอีกแล้วนะครับ ให้นักเรียนอ่านทบทวนบ่อยๆนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ